สวัสดีค่ะ มาต่อกันที่การเปิดดวงของชาวราศีพฤษภ ตุลาคมถึงธันวาคม 2568 กันนะคะ การงานมั่นคงได้รับการสนับสนุน มาดูเรื่องการงานของชาวพฤษภกันค่ะ ตลอดไตรมาสตุลาคมถึงธันวาคม 2568 นี้นะคะ อิทธิพลดาวเสาร์และดาวราหู ส่งผลในภพโชคลาภทำให้การงานของคุณมีความมั่นคงอย่างมากค่ะ คุณจะได้รับความสำเร็จจากสิ่งที่ได้ลงแรงไปแล้ว และได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้ใหญ่หรือเพื่อนร่วมงานค่ะ ถือเป็นช่วงที่มีโอกาสได้ลาภผลจากการทำงานตลอดไตรมาสนี้เลยนะคะ การเงินรายได้ดีต่อเนื่องต้องอาศัยญาติมิตร ด้านการเงินค่ะ ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะ ในช่วงตุลาคมถึงกลางพฤศจิกายน 2568 อิทธิพลดาวพฤหัสบดีทำให้การเงินดี มีรายได้เข้ามาหลายทางค่ะ แต่พอเข้าสู่ช่วงกลางพฤศจิกายนถึงธันวาคม 2568 รายได้ของคุณยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ส่วนใหญ่จะมาจากความช่วยเหลือจากญาติพี่น้อง หรือได้มาจากการเดินทางระยะสั้นๆนะคะ ความรักระวังความขัดแย้งกับคนรักสำหรับเรื่องความรักค่ะ ในช่วงตุลาคมถึงพฤศจิกายน 2568 อิทธิพลดาวอังคารอาจทำให้ความรักไม่ค่อยราบรื่นเท่าที่ควรค่ะ อาจมีประเด็นขัดแย้ง หรือความไม่เข้าใจกับคนรักได้ง่าย รวมถึงต้องระวังความสัมพันธ์ที่ซ่อนเร้น หรือการถูกแทรกแซงจากบุคคลที่ 3 ด้วยนะคะสำหรับคนโสดอาจต้องเผชิญกับคู่แข่งทางความรักค่ะ สุขภาพ ระวังช่องท้องและความเหนื่อยล้า มาที่สุขภาพค่ะ ตลอดไตรมาสนี้ ควรระวังอาการเหนื่อยล้าสะสมจากการทำงานนะคะ โดยเฉพาะในช่วงตุลาคม 2568 อิทธิพลดาวอังคารอาจทำให้เกิดการเจ็บป่วยที่เกี่ยวกับช่องท้อง อาหารเป็นพิษ หรืออุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่มาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ หรือการเล่นกีฬาค่ะ ควรพักผ่อนและดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ และส่วนสุดท้ายโชคลาภค่ะ โชคลาภของคุณโดดเด่นอย่างต่อเนื่องตลอดไตรมาสตุลาคมถึงธันวาคม 2568 เลยนะคะ โดยเฉพาะโชคที่มาจากผู้ใหญ่ เพื่อนฝูง หรือมาจากผลสำเร็จของสิ่งที่ทำมานานแล้วค่ะ ขอให้ชาวราศีพฤษภประสบความสำเร็จและมั่นคงในทุกด้านนะคะ